ข้างในมหาวิหาร Pantheon นะครับ เดี๋ยวถ่ายรอบๆนะครับ มันก็จะเป็นทรงกลมๆนะครับ เป็นโบสถ์ สองพัน ปีที่เป็นทรงกลมๆนะครับ อันนี้เป็นที่เก็บศพของพระเจ้าเอ็มมานูเอล วิกตอริโอที่สองนะครับ มันเก็บในวิหาร Pantheon ครับ